มาดามมาแล้ว จริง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  เปิดตาได้ค่ะ เอ้ยชอบไหม
ผมชื่อเด็กชายการอุตโมทเป็นนักบาสโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับเหตุผลที่ผมซื้อแทรมโพลีน Smart Play ก็เพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้ผมสูงขึ้น และทำให้ผมโดดสูงด้วยครับ
ห้าขวบค่ะกระโดดทุกวัน